ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโนปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพเบติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุ วันโนสุขังพลัง รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา สัพพพุทธา นุภาเวนะ สัพพธัมมา นุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สนาโส ถี ภาวันตุ เต
สาธุ สาธุ สาธุ